ชนะรางวัลหมุนฟรีแปดหมุนนั้นเพื่อนนะสำหรับตัวคูณก็น่าจะเป็นตัววัวนะเอ้ยตัวช้างดิเออเออ จากกรอบเงินเป็นกรอบทองกรอบทองเปลี่ยนเป็นตัว Y นะเพื่อนนะตัว Y เปลี่ยนเป็นตัวคูณนะเพื่อนโอ้โหคูณสิบสองชั้นนี้ตัว X ได้หรือเปล่าโอ้หวานเจี๊ยบอืม
สวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเฮียรามอีกเหมือนเดิม ตอนนี้เรามาอยู่กันที่หน้าเว็บ Magnum แปดสองเก้าเพื่อนนะ Magnum แปดสองเก้านะเพื่อนนะเออมาเพื่อนที่เห็นอยู่ตอนหน้านี่ก็คือเกม GANECHA Fortune ของค่าย พี จี นะเพื่อนนะเออ GANECHA Fortune นะเพื่อนนะมา ไม่ใช่ Ganesha Go นะเออมันคล้ายๆกันนะคล้ายๆกันนะ มาครับวันนี้มาซื้อ feature ที่สองพันสองร้อยห้าสิบนะเพื่อนนะอืม scatter สี่ตัวยังไง ยังไงที่จริงผมอยาก ผมอยากเล่นสัก bet ห้าสิบนะเพื่อนนะแล้วหมุนเข้า feature spin อะไรประมาณเนี้ยเออ ชนะรางวัลหมุนฟรีแปดหมุนนั้นเพื่อนนะสำหรับตัวคูณก็น่าจะเป็นตัววัวนะเอ้ยตัวช้างดิเออเออ จากกรอบเงินเป็นกรอบทองกรอบทองเปลี่ยนเป็นตัว Y นะเพื่อนนะตัว Y เปลี่ยนเป็นตัวคูณนะเพื่อนโอ้โหคูณสิบสองชั้นนี้ตัว X ได้หรือเปล่าโอ้หวานเจี๊ยบอืม โอ้โหสามพันห้าสิบเก้าบาทนะเพื่อนนะ โอ้โหแล้วเริ่มคูณใหม่นะเริ่มคูณใหม่นะตอนนี้ยังไงตัว J ตัว A โอ้โหตัว J เต็มเลยเมื่อกี้เนี่ย โอ้โหตัว Q หน้าตัว Q มาอีกแล้วเพื่อนนะยังไงโอ้โห กรอบทองไม่เปลี่ยนเป็นตัว Y ตัว Y นี่เปลี่ยนเป็นตัวคูณ ถือว่าดี อีกสอง free spin โอ้โหอย่าบอกว่าสามตัวเลยสามตัวเลยก็มาดีโอ้โหสองตัวก็มาดีครับยังไงครับจอดนี้โอ้โหคูณสิบสอง โอ้โหสองพันสามพันสิบแปดก็มาดิครับตัว J ได้อีกหรือเปล่าโอ้ยหวานเจี๊ยบอีกเหมือนเดิมเลยเพื่อน โอ้โหสองพันเจ็ดสี่สิบห้าเพื่อนนะเมื่อกี้หมดไปสองสองอ่ะเออโอ้โหสวยยังไงตัว J มาอีกแล้ว มาอีกแล้วโอ้โหจัดไปครับจัดไปสิบโอ้โหตัว J เบาเบาถือว่าเบา ถือว่าเบาในช็อตนี้โอ้โห free spin สุดท้ายขอให้รู้หน่อยดิเอ้ยสวย ยังไงครับตัว J อืม นี่ตัว J เพื่อนนะ น่าเสียดายเพื่อนนะ ก็โอเคเลยเพื่อนแล้วเราก็บอกกันมาที่หกพันห้าเจ็ดสิบสี่บาทนะเพื่อนนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฮียหลามกันด้วยนะเพื่อนนะสำหรับวันนี้เฮียหลามขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับและอย่าลืม Magnum แปดสองเก้านะเพื่อนเด้อ